สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดทุกทุกคนเด้อสบายดีทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้มาพบกับสองน้องทีสาวผุ้ไทยยินดีต้อนรับ เข้าสู่สองน้องทีสาวผุ้ไทยเนาะ โดย เนาะโดยขน้อยเนาะ มื้อนี้ตอนนี้กับน้องทีก็อยู่เดินเนาะพี่น้อง เป็นเวลาสี่โมงห้าโมงย่างแล้ว น้องทีมาเอาแบเข้าคอกแล้วบัดนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะก็ได้แบประมาณหกเจ็ดตัวนะพี่น้อง มาเอาแบกับแม่เฒ่าเด้อ หลังจากเลิกโรงเรียนมาเราก็พอดีเราเฮ็ดเวียกใน ในเฮือนแล้วมันเราก็มาเอาแบเนาะ เอาแบมาผูกเว้นแล้วพี่น้องเออมันค่ำแล้วเนาะ บรรยากาศตอนเช้าก็ ทางหลังแล้วก็แบน้องทีเนาะ สามตัวพุ่นอีกเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ไป เดี๋ยวหาไปเอาแบกันเนาะพี่น้อง เสียงแบห้องแซวแซว สงสัยเพิ่นจะเมอเฮิร์นไหวแหละนี่ พูดพูดลงให้เนอะให้เฮอหน้ากับมีเนาะ นี่เนาะ นี่ฮะสิไปปลดแบแม่นะก็ ข้าวปีนี้ก็งามงามพี่น้อง ข้าวน้องทีเกี่ยวแล้วก็ฝนตกห้ามตากมิดอีก แต่จะ เริ่มเริ่มออกมา เพิ่นจะมือมาเฮิดแล้วบ่ นี่ น้องทีสิมา เอาตัวนี้ พาทุกคนไปกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฮะ
เอาตัวนั้นบ่
เอาสิเอาตัวนี้ ไปไปเมื่อเมื่อ เมื่อเฮิดพูน
เอาเถอะเอาเอาก็ย่า หาไม่
อืมตัวนี้ก็ได้ลูกมาแล้วได้ลูกมันคูเมเนาะ
หาอยู่
นี่ฮะจูบนะพี่น้อง ไม่เท้า ยืนอยู่ เพิ่นกำลังกินยาเนาะ นี่ตัวนั้นห้องไหมแหละ หาแม่แล้วเนาะ มีแต่แบขาว เอาแม่คือต่ออีก
มันกินก็มันเจียวฮะกว่า
ยังบ่จะพอเอามือบ่
ลูกไรแม่เยอะ เออ
กินเก่ง บ่หลายเนาะพี่น้องเท่านี้แหละ อืมตอนนี้ก็ หาจุงเสิร์ฟเลี้ยงแบอยู่เนาะพี่น้อง ให้มันกินหญ้าอีกก่อน มันยังบ่เยอะเมื่อ ให้มันกินหญ้าอีกจังน้อยแล้วจังพา น้องๆแบะๆมือมือเฮิน แบเนาะ แต่อยู่ฝั่งไทย หรือว่าบ้าน เอฟ ซี หรือว่าฝั่งไทยฮ้องแบนะฮ้องแนวเลอ แต่บ้านน้องทีนะฮ้องว่าแบ เนาะนี่เลี้ยงแบก่อนพี่น้องจากมือ เลิกโรงเรียนมาเราก็เฮ็ดเวียกแล้วนึ่งข้าวแล้วเราก็ออกมาเอาแบเนาะแต่ว่า เพิ่นยังบ่อยากมื้อก็ให้เพิ่นกินหญ้าก่อน ข้าวนาปีนี้ก็งามเติบ งามกว่าปีแล้วนี่อยู่ เนาะ สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำ ตอนห้าโมง เนาะ แม่ทัพมันก็เลี้ยงแม่คือกัน นี่ มันกำลังกินหญ้าอยู่ บรรยากาศ สีหนาวๆพี่น้องบ่ฝนก็เศร้าแล้วเศร้าตกแล้ว มีแต่ลมนะลมกับแดด เอาเนาะจังน้อย เมื่อเช้าก็สีหนาวๆจังน้อยมีหมอกน้อยนึง น้องทีก็อยู่ที่บ้าน หนองละขามเมืองสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ก็ได้มาเลี้ยงแบ เลี้ยงแบยามแลง เนาะ สิวสิวขึ้นเลยพี่น้องขึ้นเต็มหน้าเลย มีหลายๆคนถามเข้ามา ก็ไม่หลายดอกอืม ถามว่าน้องทีอยู่บ้านใดเมืองใดอะน้องทีก็ตอบ ตอบทุกคลิปเลยเนาะ อยู่บ้านหนองขามเมืองสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต น้องทีไปโรงเรียนคูเมืองก็โรงเรียน มัธยมดงนาขามหรือว่ามตดงนาขามเนาะ น้องทีก็เรียนอยู่ชั้นมเจ็ดแล้วปีสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอาขอให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจแหละ เป็นกำลังใจให้น้องทีเด้อ ให้น้องทีมีความมั่นใจและสู้ๆต่อไป มาทุกคน มาเลี้ยงแบ้น้ำน้องทีเด้อนี่ นี่นี่นี่ มาเลี้ยงแบ้น้ำกันเด้อมาเลี้ยงแบ้น้ำเดียว เนาะ ไผว่างๆก็มาได้เด้อยินดีต้อนรับเสมอ ฝากทุกคนก็ไปกดไลค์กดติดตาม จากสาวทีสาวทีสาว สาวผู้ไทยน้องเออน้องทีสาวผู้ไทย ว่าพีชพี่น้อง ขอโทษน้ำเด้อ ไปเบิ่งเพิ่น กองกับสีมัวมัว ไม่เท่าเพิ่นก็นั่ง เลี้ยงแบะอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวน่าฮักน่าฮัก นี่พี่น้องสภาพมันหญ้าเต็ม อืมหมาข้าวก็บ่มา เฮอเฮอนี่บ่งามไปเลย เนาะ มันนี้ก็บ่มีหยังหลายน้องทีก็ได้มาอาแบ อาแบมาผูก เนาะ นี่เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง <laughs> ลูกเพิ่นได้น้อยๆนี่นะ
มือนี้
<laughs> เป็นตาแพงอยู่
ไปไล่มาไล่
อืม
ห้ามปะ ชูห้ามดุ
ดึงเมือกแล้วไป โอ้ย
แม่น้ำไปเลยบอก
เออเออปะมะมะ ก็ดึงยากเลยเนาะ อืม มันยังเยอะอยู่นะ
เด้อก็เฮากินซะ
ซุปนี่เยอะเมื่อเลย
ตู้นั่นมันโหโอ้ยไม่ใช่ข้าวนะ ที่ลืม
ไปไปไปเมื่อเมื่อ
เอิเอิญมาบ่เอิญมาเบาบ่
พูดพูด
ฮะ
แล้วจังหวะเออแล้วแต่
บุญ
เสร็จไปพาแล้วนะพี่น้อง
ไหลมาเสียแถวนะที่ว่ายาเสียค่ะ มือ มือ
พูนพูนแตะเงาเงา
ไปก็ไหลสองแม่บ่
ไปไปเมื่อเมื่อ คำแล้วเมื่อเคาะเมื่อเคาะ
ไหลมือ
ไปไกลเมื่อเมื่อเมื่อ หุย เมื่อเมื่อพู ไป แวกพุ่นแวกผี แม่มารับคืนแล้วนะดิ ก็ดึงเนี่ยเดี๋ยวเนาะโอ้ย ไปไปไปเมื่อ
ว่าว่าอย่าเพิ่นกินก้อนเฮ้ย
เอาเอา
เอาเอาพี่เลือบาทนี้เอา
ไปเมื่อพี่น้อง ไล่มาก่อนพี่น้อง เคาะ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 เอาไปเส้นนะ อยากกินก็แบกินข้าวพี่น้อง บึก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  บึก บึก ต้องได้แลนนะ ผู้แม่น่ะก็แตะเลยไปเอาแม่น่ะก่อนเนาะ นี่มาครบแล้วเนาะ
แม่ชื่อน้ำพันแล้วก็เอามาอีกเลย แล้วหมูใช่ มาแม่เลี้ยงนะ มาเยอะออกมัน ได้เนาะม่านไปนั่น ย่างตาล
ผู้แบกคิดดูขนาด มันเบมันกายเฮิร์นแล้วบ่ ไปเคาะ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  กำลังผูกแบนะพี่น้องมาหอนเธอแล้วโฟชิมาหอนเธอ อู้น้องที มีแม่นเรื่องง่ายเนาะ พูดตารางแล้วแหละ แบพาแลน พี่น้องเอ้ย ร้อย
พ่อแหละ แล้วมันแหละ
นี่ตอนนี้ก็มาหอนเฮือนเรียบร้อย นี่พระเอกเพิ่น ตอนนี้ก็อยู่กับแม่พี่เนาะ
ข้าพี่ดูอีละ
ผู้ เนาะ มันยังบ่ได้เฮ็ดเคาะเทือเนาะพี่น้องก็เลยผูกไปตามตารางเฮิน ตารางเรา นี่เนาะ
ไปบอกแม่ ไปแม่คุณเบิ่งโทรทัศน์ไปแม่
เว้ยพี่ไหนกว่า
ไปแม่ ไปแม่คุณ
เออเห็นเลย จะได้เงินซื้อแม่สักข้อเต้เมซื้อ
ไปแม่ไปแม่
จะได้เด้
มีแต่แบะน้อยมาซอยเลี้ยงในเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเอ้ย ได้เทิกสาบเนาะ แม่หนึ่งได้รอบนี้ได้หมดสี่ตัว แล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากทุกคนไปกดติดตามและกดแชร์และกด ไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปละไปเจอกันคลิปหน้า เนาะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าเด้อเจอกันวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย ฝากทุกคนไปกดติดตาม ถ้าว่าบ่ ว่าบ่ดีบ่สุภาพอิหยังขอโทษขออภัยนำเด้อ